สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็อยู่ผมช่องบอเบียดัมซิ่งนะครับผมก็พามาชมนี่ครับอู่ป๋าเหลาเหมือนเดิมครับนี่อยู่ที่อู่ป๋าเหลาครับนี่ป๋าลองหัวลากครับพี่น้องแม่งวะมายังคักเลยวะอือพูดนะพูดนะเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งพูดนะอ่าป๋าเพิ่งได้ขับครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ซื้อมานะครับแกบอกว่าขอลองหน่อยครับอืมเดี๋ยวรถไปก่อนพูดนะเออรอขนาดวะพูดนะไปแล้วครับพี่น้อง
เลี้ยวไปพามามันเปิดด้วยดิ
บ่พอใจครับไปอีกรอบครับโว้คุยคุยคุยโอ้สนคุยซะเนาะคุยผู้ดำโอ้เกือบสุดเดินโอ้พูดนะครับโอ้เอาอันนี้อะไรอะไรครับพี่น้องอ่ะตอนนี้ก็ปีใหม่แล้วนะทุกคนนะก็ขับรถโดยระมัดระวังกันด้วยนะครับก็เป็นห่วงเป็นใย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอ่อคนอยู่กรุงเทพก็อยากกลับบ้านนอกคนอยู่บ้านนอกก็อยากไปกรุงเทพนะครับผมนี่รถก็เยอะแยะมากมายไกลกองนะครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับนะครับขับรถเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับนะสำหรับผมก็ไม่มีอะไรมากครับขับรถอย่างมีสตินะครับผมนี่เมาไม่ขับนะครับเดี๋ยวจะหลับไม่ตื่นนะครับผมนี่ก็หางก็อยู่นี่ครับแต่ตัวหัวเอ่อผมสายลมมันแตกนะครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนจะสายลมก่อนถึงจะเสียบหางรองได้หางก็มียางระเบิดแล้วแล้วก็เอ่อมอเตอร์ยกนะครับมอเตอร์ยกหางยังไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเช็คกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมก็ลูกน้องไม่มีครับปีใหม่หยุดหมดครับไม่มีเหลือแล้วนะครับก็ทำเองครับทำเองเนื่องจากว่าผมคือเรียกว่าอะไรอ่ะผมไม่ได้มีลูกน้องเยอะนะครับเอาแค่แค่จำเป็นนะครับนี่งานที่อู่เราก็ยังแน่นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมงานขายงานอะไรนะครับทุกอย่างครับผู้สาวผู้สาวผู้สาวไปแล้วครับสาวครับสาว ฟังแต่เสียงครับเดี๋ยวก็มาครับ ป๋าบอกสบายสบายครับสไตล์อูป๋าเหลาครับผม นี่ ลองหัวลากกันนะครับ เพราะว่า ตั้งแต่ซื้อมาน่ะก็คือแกไม่ได้ลองเลยนะครับเพราะว่ารถซื้อมาก็ เอ่อ จอดไว้เดือนหนึ่งนะครับแล้วก็เกี่ยวข้าวครับเกี่ยวข้าวเสร็จก็เลยเอาไปเก็บสีหัวเพราะว่าสีหัวมันแตกครับ เก็บสีหัวเพราะว่าเราขูดสติกเกอร์ออกนะครับเขาบริษัทให้ขูดสติกเกอร์ออกก็ทำให้สีหัวมีรอย ก็เลย เอ่อ เอาไปเก็บนะครับที่อู่ช่างต่อนางรองเป็นเวลาเกือบเดือนนะครับก็เสร็จแล้วก็เอามาอู่นะครับมาถึงก็ปีใหม่พอดีนะครับ แกก็เลยว่า เดี๋ยวเราก็ค่อยเช็คไปเรื่อยแล้วก็ผมก็ไปเอาหางมาช่วงปีใหม่พอดีเลยนะครับ นี่ มาแล้วครับคุณ เสียงโหดมากครับ ไม่ปลาเราเหยียบแปดแสนเลยครับ แกคือสิมักอยู่ดอกพี่น้องแต่ในร่องสองรอบนี่ถือว่ามักเติบครับเพราะว่าปกติแกจะไม่ค่อยขับให้ใครดูง่ายครับ ปลาเนี่ยพูดนะ ไปกับหลานไส้ครับหลานไส้มาหาครับลูกลูกชายผมเองนะครับ ไปกับหลานสองคนครับ เอาดากเขาเด้อช่องเจเลอ พูดนะ โอ้ยถือใจหลายพี่น้อง พูดนะ ข่อยว่ามันเด็กน้อยได้เล่นของใหม่วะ คือสิมักเพิ่นอยู่ดอกครับ ลบรถกันเด้อป๋าลบรถกันเด้อใจเย็นใจเย็นใจเย็น ข่อยว่าบ่ได้ลากหางแล้วเนาะครับมันแล่นยากเพิ่นก็สิขี่แบบนี้แหละไปบ้านแหครับ ที่แรกเอ่อมี เอฟ ซี มาขอซื้อนะ แต่ว่าป๋าบอกว่าอย่าฟ้าวครับให้ให้ป๋าได้ลองก่อนเนาะครับเนาะ ป๋าบอกว่าอยากลองครับเพิ่นว่าเอาไว้ให้ขี่บ้านแหซะเพิ่นว่า ก็จักสิวางได้เนาะ นะ คือสิถือใจเพิ่นอยู่หรอครับ ขึ้นล้อขึ้นล้อเออเออเอาดากปีกได้หน่อย หักไส้อีกหักไส้อีก ใส่อีกจะหน่อย เอาขึ้นไปปูนเลยเดี๋ยวสิเช็คข้างหลังมัน เอกเอกไปอีกขึ้นไปเลยขึ้นล้อตรงมาเลย เอกเอกเอก เอก พอพอพอ เลี้ยวซ้ายอีกนะ พอพอพอเออเป็นไหน เออ ลงมาเนาะกับหลานนี่เนาะ เออ เปิดเลย แม่เปิดเอาหลานนะ หลานก็ไม่อยากลงนะครับปุ่นนะ คักของเพิ่นอยู่ครับ ดูนะ เสียงกระหึ่มเลยครับ
เหยียบรถหนักแม่มันมวนเนาะ
ฮะ
เหยียบรถหนักแม่จะมวน
แม่นเหรอ
เออ
อันนี้มันเบาหมดบ่
เบาเบา
เอาคือว่าเสียบหางมาหันแม่
มันก็เหยียบอ่อน
ไปได้ท่อดังวะ
ดังดังดัง
ดังเหรอ โอ้ เบิ่งทอครับ
เพราะว่าเห็นแค่นี้เลย
เออ
ยังบ่แดด
นั่นแหละก็เช็ดเช็ดอยู่นี่แหละ
เออยังบ่แดด
จะใส่เอ่อระบบดำแล้วก็ใส่ระบบลมนะครับ ก็วิ่งได้แล้วนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนยางอีกนะ นี่
เอากระฟุ้นที่บีมาใส่ท่าน
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ให้มันขี่ได้ก่อนตอนนี้มันกำลังกำลังฟื้นขึ้นชีพได้ พี่น้อง เสียงนิ่มๆนะครับ พี สิบเอ็ด ซี นะครับผมไม่ใช่กล่องบางนะครับปั๊มใหญ่ครับไม่ใช่กล่องบางนะไปได้คือวะ
อยู่
แน่นอนเหยียบกระจายเลยเนาะ
ห่วย
โอ้
มาเต้นหัว
<laughs> ป้าบอกว่าถือใจครับ ขับดีครับท่อใหญ่ ป้าแกชอบท่อไอเสียนะครับแกชอบมากก็ มันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเราไม่ได้ไปหนักหัวใครนะทุกคนนะครับ นะครับก็เป็นรถวิ่งใช้งานที่อู่เราเองนะครับ นี่ รอๆแบบนี้นะครับ เมกานะผมสามยี่นะครับ พี สิบเอ็ด ซี นะก็ยังไม่ได้แต่งอะไรมากมายครับผมเน้นเดิมๆนะครับมีแต่งก็มีแค่ท่อแค่นั้นเองนะครับ ก็เดิมๆครับก็ ไว้ใช้งานนะครับแต่ว่า จะเบิ่งก่อนครับเผื่อมีผู้มักนำอาจจะแบ่งให้ไปใส่คือเก่านะครับผมโคตรง่ายๆครับพี่น้องนี่สไตล์ผมอยู่แล้วนะครับเนาะ รอๆเลยครับสุดจัดครับ เมกานะครับเอ้าโอเคพี่น้องก็รอติดตามกันนะครับว่าเราจะมีโปรเจกต์อะไรบ้างนะครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลำลาทุกท่านไปก่อนนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยครับสวัสดีครับ